อ่าเรามาดูในหัวข้อนี้ครับ การแก้สมการที่มีเครื่องหมายเป็นลบนะเช่น นะ b ลบสี่นะครับเห็นไหมครับ b ลบสี่เท่ากับลบแปดเห็นไหมครับมันมีตัวลบสี่เนี่ยอยู่อยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับอยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรที่เราจะต้องการหานะก็คือลบสี่นะถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะให้ลบสี่หมดไปเราต้องทำไงครับ เราต้องหาตัวที่มันตรงข้ามกับลบสี่ก็คือสี่ใช่ไหมก็คือสี่เนี่ยบวกเข้าไปทั้งสองข้างนะนะอย่างนี้ครับนะเราเอาสี่เนี่ยบวกไปทั้งสองข้างเลยนะบวกข้างซ้ายนะ ก็จะได้เลยครับสี่ สี่กับลบสี่หมดไปนะอันนี้ก็ลบกันได้ใช่ไหม b ไม่ได้ทำอะไรก็ชักลงมาใช่ไหมครับนะเหลือศูนย์เห็นไหมครับ b บวกศูนย์เท่ากับลบสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ นะเราก็จะได้ b เท่ากับลบสี่เห็นไหมครับนะ คิดง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือการลบถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรนะครับเราก็หาตัวตรงข้ามของมันนะมาบวกทั้งสองข้างนะง่ายไหมครับ